พรีเมียร์ลีก 2020-2021 ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ผลบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ประจำนัดที่ 14 คืนวันเสาร์ 19 ธันวาคม 2563 หงส์แดงย้ำชัยชนะขึ้นนำจ่าฝูง ผลบอลพรีเมียร์ลีก 2020-2021 ประจำนัดที่ 14 คืนวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมนะครับ คู่แรกคริสตัลพาเลซเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลพ่ายให้กับลิเวอร์พูลแบบยับเยิน 0-7 คู่ 2 เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้พ่ายให้กับแมนซิตี้ 0-1 คู่ที่ 3 เอเวอร์ตันเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลชนะอาร์เซนอลไป 2-1 คู่ที่ 4 นิวคาสเซิลเปิดบ้านพบกับฟูแล่มเจ๊ากันไป 1-1 ครับ คู่ที่ 5 ไบรตันเปิดบ้านพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันนี้อาทิตย์ 20 ธันวาคม เวลา 1 ทุ่มตรง คู่ที่ 6 สเปอร์เปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ วันอาทิตย์ที่ 20 เวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีครับ คู่ที่ 7 แมนยูเปิดบ้านพบกับลีดยูไนเต็ดวันอาทิตย์นี้เวลา 5 ทุ่มครึ่ง คู่ที่ 8 เวสต์บรอมเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าคืนวันอาทิตย์ เวลา 02:15 คู่ที่ 9 เบอร์ลี่เปิดบ้านพบกับวูฟแฮมป์ตันคืนวันจันทร์เวลาเที่ยงคืนครึ่ง คู่ที่ 10 เชลซีเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมคืนวันจันทร์เวลา 03:00 ครับ อัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก 2020-2021 ประจำนัดที่ 14 คืนวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2563 นะครับ แน่นอนแฟนหงส์เป็นอันที่ดีใจแน่นอน อันดับที่ 1 ลิเวอร์พูลแข่ง 14 ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 1 31 แต้ม อันดับ 2 เอเวอร์ตันแข่ง 14 ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 4 26 แต้ม อันดับ 3 สเปอร์แข่ง 13 ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 2 25 แต้ม อันดับ 4 เลสเตอร์ซิตี้แข่ง 13 ชนะ 8 แพ้ 5 24 แต้ม อันดับ 5 เซาท์แฮมป์ตันแข่ง 14 ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 4 24 แต้ม อันดับ 6 แมนซิตี้แข่ง 13 ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 2 23 แต้ม อันดับ 7 แมนยูแข่ง 12 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 3 23 แต้ม อันดับ 8 เชลซีแข่ง 13 ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 3 22 แต้ม อันดับ 9 เวสต์แฮมแข่ง 13 ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 4 21 แต้ม อันดับ 10 วูฟแฮมป์ตันแข่ง 13 ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 5 20 แต้ม อันดับ 11 แอสตันวิลล่าแข่ง 11 ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 49 แต้ม อันดับ 12 นิวคาสเซิลแข่ง 13 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 5 18 แต้ม อันดับ 13 คริสตัลพาเลซแข่ง 14 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 6 18 แต้ม อันดับ 14 ลีดยูไนเต็ดแข่ง 13 ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 6 17 แต้ม อันดับ 15 อาร์เซนอลแข่ง 14 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 8 14 แต้ม อันดับ 16 ไบรตันแข่ง 13 ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 6 11 แต้ม อันดับ 17 ฟูแล่มแข่ง 14 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 8 10 แต้ม อันดับ 18 เบิร์นลีย์แข่ง 12 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 6 10 แต้ม อันดับ 19 เวสต์บรอมแข่ง 13 ชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 8 10 7 แต้ม อันดับ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 13 เสมอ 1 แพ้ 12 1 แต้ม